สบายดี สวัสดีทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน วันนี้ทุกคนนี่น้องดีก็สิไปฮดน้ำสรงน้ำพระ จับกันดูดัง <laughs> สิไปสรงน้ำพระตอนนี้ทุกคน สิมีฟอยน้องดีมสิส่งอันเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ สมมุติเด้อ เฮาก็สิประมาณนี้ แล้วก็ฟิตแบบฟิต ฟิตนี่แหละทุกคน เดี๋ยวไปทุกคน ไปเดินทางไปวัดกันเลยเนาะ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวน้องเฮาอันสิเดินทางไปวัด ไปวัด สิมีสามไอ้น้องของน้องสิไป โอเค ทุกคน ใส่ก็เดินทางไปกันเลย น้องกุ๊กกิ๊กหน่อย สิมาชวนน้องกุ๊กกิ๊กไปอันสรงน้ำพระด้วยกัน น้ำหอมออกมาแล้ว สองสาว สองสาวสวย <laughs> รถเต็มเลยทุกคน ทุกคน แม่ปีก็สิไปสรงพระนำเนาะมื้อนี้
ขอพรก่อน
อันนี้ขันสีทอง อันนี้ขันสีเงิน
ขันเงินขันคำ สลาย
ขันเงินขันคำ คำตกไปกับเงิน เงินตกไปกับคำ
คือโดน
นุ่งซิ่นที่ ลืมเอาผ้าเบี่ยงเนาะ ยากก็เอาก็ได้ กิ๊กตัวมื้อนี้ไปสาวเกาหลีเลย
โอ้ย ลืมแม่บักง่าย อ้ายนะไปเสือหัว
เอายัง
น้ำตาเขามา
บักอ้ายอยู่ไอ้บิ๊ก
บักอ้ายน่ะ
เอาแม่เห็นหยองอยู่เทิงอันนี้บ่แม่นหวะ
เห็นบ่ดีหวะ
ไอ้บิ๊กใส่หัวแม่ง
คือ แล้วก็สีผิวก็คือ
ย่างไปเนาะ
โอ้ยย่างเอาลูก เอาย่าง
ไป ทุกคนมาฮอดวัดแล้วนะคะ นี่เจอพญานาคสองหัว แล้วก็พระอยู่อันต่อหน้าวัด มาได้แล้วจับ จับสงก่อน สง สง
บ่
ยัดใส่โลด ยัดใส่หมดโลด
50 ก็บ่ 10 ได้
อันนั้นก็นกขออนุญาตเพิ่นก่อน
น้องด้ากับน้องเพิ่นสิฮดพร้อมกัน
อย่าให้ถึงหัวเพิ่นเด้อ เอาสาดสาดใส่
ปีกายเนาะ โต้งเอาน้ำมีทางกองหันมาใส่
แค่ตะกี้ละเอาแบบจอกมาใส่เนาะ ตักออก เอาแม่ถ้วยให้เฮาละบ่นี่
ถ้วยเฮาอยู่ที่ได้ไปเด้อ
เอามาแล้วทุกคนเลยเหรอ
ก็บ่แม่นลืมเอา
ลืมเอาเมือแล้วก็บ่ได้เอาเมือเลยเนาะ
เอาเมือแล้วก็ดนแล้วก็บ่ได้มาเอา
แล้วก็ย่าไปนะ
แล้วขึ้นไปฮดทางเทิง
เออ ขึ้นไปฮดพระอยู่เทิงเลย
อ่ะ จับ
ລັກແຕັກ.
ຄອບຄົວໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ.
ແອມສົ້ມ
ບັດນີ້ນະ
ໄປແມ່ສົ້ມ ສົ້ມ
ຖ່າຍກ້ອງ
ໄປ ໄອ້ດີມໃຫ້ສົ້ມ.
ໄປກະພະເພິ່ນມີຂັນຮົ່ມເນາະ.
ອົງອື່ນອັນຮົ່ມໝົດ ຍັງອົງດຽວ ອົງນີ້ແດດກ່ອນ. ໄອ້ກິກ ຄັ້ງແລກທີ່ແອມສົ້ມຍອມເຂົ້າກ້ອງ. ອະທິຖານນຳໃດ.
ຄັນຮົ່ມຢູ່ປາຍ ຄັນຮົ່ມແບບ
ລາຊະວັງ.
ລາຊະວັງ ເຮົາເປັນເຈົ້າຍິງ ເຈົ້າຍິງອະໄລ ເຈົ້າຍິງນິທຣາ.
ເອີ ເຈົ້າຍິງນິທຣາບໍ່ມີຄັນຮົ່ມຈັກຊີ້ ໄປຂຶ້ນໄປເທິງ
ຫົດພະຍານາກໄວ້ໜຶ່ງໄງ.
ດີມກໍຊິຫົດພະຍານາກເດີທຸກຄົນ. ແກັກລັກ ນີ້ເຫັນບໍ່ ເຂົ້າກ້ອງມັນໂກໄຫ້ອັນເດີຊ້ຳ. ຮອດທາງໜ້າເພິ່ນນະແມ່. ໄປ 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 ໄປວັດອື່ນ ໄປລະໄອ້ດິວ ໄປແລ້ວ. ເກືອບຂາດຕີນກໍລົ້ມ. <laughs> ທີ່ມາແມ່ໄອ້ດີມ ຍັງຫົດພະຍານາກບໍ່ເຊົາ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນ້ອງດາຂຶ້ນມາແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ ແທ້ຄ່ະ.
ໃຫ້ຢູ່ທີ່ໂຄດກ່ອນເນາະ.
ປາ ມີອ່າງນ້ຳຢູ່ເນີນີ້ອີກ.
ອ່າງນ້ຳບໍ່ດີ ບໍ່ແມ່ນ ປີຫົດທາງນີ້ໄປ ຫົດທາງນັ້ນ.
ໄດ້ຢູ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຮົ ກຽມຫູ ຫູເຮົາໜ້າຈະເປັນຫູເຮົາ. ໄປຫົດເຈົ້າແມ່ທໍລະນີມາ.
ໂອ້ຍ ຫູເພິ່ນແຕ້ມງາມໆເລີຍ.
ຈັບກ່ອນ.
ຕອນນີ້ຕານ້ອງດາທຸກຄົນ.
ດຽວນ້ອງດາຊິຫົດນະທຸກຄົນ. ມາ ນົບກ່ອນ. ບໍ່ນົບພື້ນ. ມັນບໍ່ຄືກັນເດ້ດາ. ຄ່ອຍແມ່.
ທຳໃຫ້ຖືກເພິ່ນເລີຍດີເນາະ.
ເຮັດຖືກໆເດ້ແມ່.
ຢ້ານຖືກເພິ່ນ.
ນ້ຳພີໄປນະ. ອຸ້ຍ ນ້ຳບໍ່ອອກ. ດາໄດ້ເຮັດເທົ່ານີ້ດູ ໃຫ້ໄຫຼອອກລົງມາຈາກມືນີ້ນະ. ເອົາແມ່ ຢຸດກ່ອນ ຢຸດກ່ອນ. ເກືອບຖືກ. ເອົາໃໝ່ດູ ເຮັດແບບນັ້ນນະ. ພໍ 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 ຢຸດກ່ອນ. ເຮັດດີໆເດ້ແມ່ ເຮັດຄືຟ້າວນີ້ແຫຼະ. ແລ້ວລະ ຖືກຄົດເພິ່ນ. ແລ້ວໄປ ກີ້ເຂົ້າໄປປະໝົດແລ້ວນະ. ໂອ້ ແອຢູ່ຫັ້ນລະບໍ? ຖືກຮອດເພິ່ນໄດ້ເຮັດນະ. ກໍໄດ້ເຮັດແລ້ວກັນຕົວະ. คนต่อมา เรามาสามคนนะคะทุกคน ເພິ່ນແຕ້ມງາມເນາະ ສົມບັດໄງ ຄົນວັດ. ຢ່າເຮັດຖືກເພິ່ນແມ່. บาปนะเธอ ยัง ทุกคน น้องกิ๊กมาเรียบร้อย แล้วหมดแล้วบ่นะ มาจับให้ ไปจับ จับ จับ จับกล้องไปย่างไปอันเจ้าธรณี มาทางนี้เลย บ่ทันสิเกิด
ให้ส้มหดก่อน ให้ส้มหดก่อน เพราะส้มเป็นคนจับ โอ้ เวลา โอ้ ดีละ
มาเลยเธอ โอ้ ฟ้าลมมาแบบนี้ยังไคเนาะ แล้วแต่เลย ไผสิหดก่อนจะได้หดได้
เดี๋ยวใส่แว่นตาต้นไม้ก่อน ไม่ใช่เดี๋ยว ใส่แว่นตาแบบใหม่ ไปหก ไปหก
พูดไปนะ เออ นี่ก่อนว่ามา จับให้ ได้ แว่นตาได้หน้าหน่อยเนาะ แล้วปุกหูใส่ได้หักออกมา เบิ่งฟิตน้ำเฮ็ดแบบบ่พอใจ ได้เฮ็ดแบบบ่พอใจเอาแต่บู๊แหละ ฮะ ล้างเท้าเขาหน่อย เอ้ย เพิ่น พระ ล้างเท้าพระพุทธเจ้า
อันนี้พระธุดงค์
เห็นปะ พระธุดงค์
กี่กะฮู้หลายก็เนาะ
มีคนน้องกุ๊กกิ๊ก
โตนั้นนางผมหอมหรือนาง
นาง
เจ้าแม่ธรณี
มันละ
เออ กูปูดาดค่ะ
เออ เฮายังอันเคยได้ยินนิทานนางผมหอมก็ดี แม่เล่าสู่ฟัง อ่ะ เธอจับ ฉันจะทำ
ทำอะไร
รดน้ำพระ
พระ น้ำส้มยืมดู คนละ
เราทำไมยาวอย่างนี้ ต้องรีบไปตัดแล้ว
บัดนี้เฮือนน้ำส้มหดก็ มื้อนี่แหละที่น้ำส้มยอมเข้ากล้อง แต่ละมื้อไล่กันตลอด กว่าสิเข้า
หรอ
แต่ก็บ่เข้าอยู่ดี
หรอ
แว่นตาน้องด้าไอ้กิ๊กเอามาลักใส่แล้วทุกคน
แล้ว
นั่นแหละดิ
เอาเขายังว่าบุจบเนาะ อธิษฐานให้เรียบร้อยหมดจริงๆนะ
ไป ไอดีมาแล้วทุกคนเนาะ
เดี๋ยวนี้ต้องชิมหดก่อน เหยียบหนาม
เอ๊ะ เอ๊ะกระต่อ ผมเหาะผมหันอะไรกิก
อืมเห็นไหม
ยาวเนาะ แต่ว่าเสียดายผมน้อย
น้ำของเขาเรือเข้าพุทธเท้าเพิ่นหมดเลย
ถอกคือเพื่อนเลยว่ะซัน มันค่อยหมด ล้างผมให้เพื่อนพร้อม ผมเพื่อนสระผมอยู่ ตัวตลอดเนาะ
ได้แล้วแหละ
เร็วๆดิ
ได้เม็ดนึงก็ดีใจ
จังน้อยถึกท้องเพื่อนไปหัน
เจ็บมือเลยได้หัน
อืม
อ้าวถึกท้องเพื่อนแล้วเจ็บมือวะ ไอ้กิกเดาเอา
เป็นพากันลงกินปลาแล้ววะ
อือฮึ
ลงไปดิแม่เขาลงไป
ผมเพิ่นยาวยาวเลย แต่แม่เจ้าโทรนี นางผมหอ
ดังเพิ่นง่วงเลยนะ
วายเพื่อนหลายใช่ไหมบ้า
บัวนะก็อยากได้ดังเพิ่นแน่จักหน่อยเนาะ
เคยได้ผัวฝรั่งวะ
บ่ได้เกี่ยวก็ฝรั่งก็เอาแต่ดังแมบเนาะ
ดังเพิ่น ไปซื้อเลย อันนี้มาแล้วจุดแล้วอันนี้น้อยๆแล้วขึ้นนี่ได้บอกอีกที
ซีรีส์เกาหลี
เออ เปียเนาะได้ยินแล้ว ทางตีนขึ้นหมดเลยน้ำเลือดเลย
น่ะ หดหดตุนตูขึ้นลงมาแม่เอยอยากได้น้ำมาอันนั้นนะ
อันนี้
อุ้ยอย่าทิ่มให้น้ำส้มจับแป๊บนึง
ส้มจับ
คนนี้
อาบน้ำให้เพื่อนเนาะ
คนก่อน อธิษฐานแน่ มึงอุ้ย ไอ้ท่าครอบเพื่อนนี่หยัง เอาหมด
เอาอยู่ต้นนาวัดก็ได้ น้ำเพื่อนนะคนละมันย้อยลงหันบักเอเอ
แม่นวะ
มันเป็นคุ โอ้ย
เห็นน้ำส้มนี่
อ่ะส้ม
ส้มหดเหรอวะ
เป็นซ่องเถือแล้ว
นี่นะ
มันส้มหดเลยดิ
หดเหรอวะ
หดตีนเพิ่นก็มี
เออเนาะน้ำส้มหดแต่เดียวเนาะ
เดียวก็ได้
ไปได้ได้ไป
ออกเลย มันคือตี
มา
จะดี
เอามาล้าง กิ๊ก อย่าว่าอย่าว่า
ตัวอี
ค่อยๆค่อยๆ ขอโทษเด้อขอโทษ
วิน้ำถือกับเป็นสีกำเลย
เนาะ อ้าวบ่โยดละบัดเอามือลงมาแปลว่าเอ้า ออกละเอาค่อยน้ำค่อยโยดมาแล้วบ่มีบุญนี่ เฮ้ยกิ๊กเอามือมาใส่แล้วบ่โยดเอามือออกไปแล้วโยด เกินไป หรือว่าเราเป็นคนไม่มีบุญ ไปทุกคนอย่าไปเบื้องหน้าวัดแป๊บนึงแล้วก็สิจบคลิปเนาะทุกคนเนาะ มือนี้เราสองคนงามกว่าหมู่เก็บ
เอาแว่นตาก่อน
ไปได้จบคลิปมาพากันจบคลิปอยู่วันนี้ก็ได้ พี่พี่หอมพญานาคมา ได้มามาจบคลิป น้องกิ๊กก็มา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 ข้างหลังซ้อนกันมาเลย โอเคทุกคนคลิปนี้น้องดีมกับน้องด้าน้องกิ๊กกับน้องน้ำส้มก็สิขอตัวลาไปก่อนจังไดก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแต่ต้นจบถ้าคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราอยู่น้องดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสบายดี สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ